สำหรับวันนี้เรามา เที่ยวตลาดช่องแสมสารนะครับ อ่าเราไปเบิ่งกันว่า มีอาหารทะเลสดๆสิสดส่ำใดก็ไปเบิ่งนำกันครับ
อ๋อซึ่งเวียนนั่นแล้วรถทั่วร์ท่านบางใหญ่
คนหลายแฮง ตอบคำ
ร้อยห้า เที่ยวอะไรดีคะ อันนี้ร้อยสามสิบบาท โน้วันแบบที่โชว์เลยจ้ะพี่ เอาแบบไหนดีคะจะเอาไปสดก็ได้นึ่งฟรี
หอยแครงเบาบ่มันจะตัวใหญ่เลยพุ่น หอยแครง โอ้ กุ้งสดคักเลยนี่ กุ้งสดคัก
โอ้นี่บอก
นี่อ่ะ
ข้างในก็มีไง หัวนัว
สละ
ละแบบอันนี้หัวมันอันนั้นหัวไข่ เอาอีกก็ให้มันเป็นสามร้อยไหมแม่ ใส่ให้เป็นสามร้อยเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อใส่ให้เป็นสามร้อยพอดีนะคะ ไข่แมงดานี่
เออ
กี่แพ็คดีจ๊ะแพ็คเดียว
เอาแพ็คเดียวพอครับ สดแท้บ่ สดสดอร่อยไหม
เออสดจะเลี้ยวกันนะ
ยังนี่ปลาแซลมอนบ่ โอ้ย
เยอะแยะอยู่แซ่บ
เอาโฟมหนึ่งโฟมหนึ่ง
เราคือสิกินหลายเดี๋ยว
โอ้หนึ่งโฟม ปลาแซลมอน
เอาน้ำราดมันอยู่ไหน เลี้ยงมาอยู่แล้วจ้า
ตะกร้าขีดหนึ่งค่ะลูกค้าเห็นไหม พอแล้ว
อันนี้คือใส่กันไว้ก็ห้องสิไปกินเดี๋ยวเอาไว้ในรถน้ำปากมันมันต้องอยู่ความเย็น
ไม่จ้าใหม่ๆสดๆเลยนะตัวใหญ่เลยจ้า อันนี้สองลูกไอ้เนี่ย ได้พี่
แม่ประนอมเอา ก็ที่เราไม่ใส่ที่แม่ประนอมเอา
เอากี่ถุงคะ เลือกได้ค่ะพี่
คนหลายแห้งส่งสอบสวยมา มาแต่สอบคนบ่หลาย
สามกระปุกร้อยเดียวจ้าครบเครื่องร้อยห้าสิบบาท
พี่สาวจ๋าพี่ชายจ๋าพี่เอาอะไรแบบไหนคะปลากระพง
น่ารักแท้
จ้า
อันนี้เอาไปต้มน้ำยำนะ
คะปลาทอดได้แล้ว พี่ผู้ชายจ๋า
ง
ใช่ทอดราดน้ำปลาให้ฟรีมีน้ำจิ้มให้ด้วยน้ำยำให้ด้วยเลยจ้ะ จบที่ราคาหน้าป้ายเรียบร้อยเลยจ้ะทุกไซส์ เล็กสุดก็ร้อยเดียวสองตัวร้อยแปดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ไซส์ร้อยยี่สิบสองตัวสอง
ก็ไปกินกับข้าวสวยไงปลากระพงพงทอดน้ำปลาอร่อยไปกับแกงกับแซ่บสิตาย
พวกมือเลยจะตัว
นั่น
เอาอันนี้นะร้อยห้าสิบหนึ่งตัวนะ
เอาอันนี้ร้อยสี่สิบ
นี่ร้อยสี่สิบแถวนี้ค่ะ
อร่อยสี่สิบ
ทอดเลยนะ
แต่ว่าราคาทางคิดใจอยู่
ร้อยเดียวสองตัวทอดเลยไหมคะ
คือบอกอร่อยเจ้าอ่ะสองตัวมันถึงว่ากัน
ร้อยเดียวสองตัว
ไม่ใช่ร้อยซาวนี่สองตัวนี่
อันนั้นทอดเลยทอดเลยพี่ผู้ชายเสื้อขาว
อร่อยเจ้าสองตัวนี่
ทอดเลยนะคะ
จ้าเดี๋ยวลวกให้นะ
ได้จ้ะขออนุญาตเก็บตังค์ก่อนนะคะ
ตำโลลวกฟรีนะเนี่ยต้มน้ำยำ
คือจิบ่ลืมเนาะลืมหนาเนาะ
จะไปบ้านก็ใส่น้ำแข็งให้
กล้วยไข่เลยจ้า
ปลาทูนี่นี่ปลาทู ปลาสีสน
หอยอะไรตัวเล็ก
แบบเดียวไม่มีพี่นอกจากพี่ไปทำเอง
ไปฟังพูดก่อน ร้านเก่ามันเป็นยังไงร้านข้างใน
อาหารทะเลล้วนๆพี่น้อง หมักสละทะเล
เดี๋ยวสิมา เขาจะไม่ใช่บาทให้แม่เขาจะได้ไปเขาจะได้ถือ
ก็เอาสดไปที่เรา
ทานแก
ถ้าจะใส่บาตรกับ
ปอกสละ อืม ง่ายเหมือนปอกกล้วย สุดยอด ยิ่งสายคนแห่งหลายเด้อพี่น้อง แต่ว่าอาหารทะเลเขาสดอีหลีครับ มันจะแบบ ดิ้นครับทั้งปูทั้งกุ้งทั้งหอย อาหารแห้งก็มีครับจะเป็นอาหารแห้งอยู่คนละฝั่งของร้านเพิ่น ฝั่งทางทางนี้ก็จะเป็นส่วนของอาหาร ทะเลแห้งครับ ปลาหมึกแห้ง กุ้งแห้งปลา อินทรีแห้ง โอ้ น่าสนใจหลายครับ ลูกค้าหลายอีหลีพี่น้องคนหลายแห้ง พอแล้วได้แล้วบ่
ขอบคุณค่ะ
เอาใส่ยานางดิ ซื้อของแห้งบ่
ถ้าตัวเล็กก็ทอดแล้วมันจะกรอบจ้ะ
ปลาหมึกแห้งกุ้งแห้ง
เอาเท่าไหร่ก็ได้นะจ๊ะ
เอาบอกกะปิ นี่กะปิได้นี่ นี่แบบดี
ยายสิตำมาฝาก
ตามยัง
กะปิ
เอาก็ไปกิน
ยายพองสิตำมาฝาก
อืม ส่วนของแห้ง
เราสั่งให้ตำรวจมาฝาก บ่ทันได้อั่นรับปาก
ปลาแก้วเอาสิเอาสมบูรณ์แบบนั้น
แพ็คละร้อยเลยจ้ะ
เอาอันมันสุกแล้วนี่นะคือยายนี่มันสุกแล้วนี่ อันนี้มันสุกได้กินได้เอาของดีๆไปฝากลูกสาว
อืม เป็นเท่าไหร่ดี
เป็นสามร้อยค่ะ แค่นี้เหรอคะ ขอบคุณนะคะ เอาดีกว่าไปฝากแม่
ไอ้บ่
ร้อยไปเลยค่ะนี่หอม
รู้จะแบบได้ลูก
เอ้ยปลาทูหอมบ่นี่คือ
ปลาทูหอม อันนี้แพ็คเท่าไหร่นะคะนี่
สามห่อร้อยไปเลยค่ะ
สามห่อร้อย
และอันนี้นะคะ
อันนั้นจะแพ็คละห้าสิบค่ะ
อันละห้าสิบเอาแบบนี้ดีกว่าที่มัน เออ นั่นคือเราไปเห็นแม่ ซื้อแล้ว เอาดองปลาซื้อแล้วต้องแม่
แนวย่างก็มีนะครับ ซื้อของสดก็ซื้อของไปย่างพร้อมทั้งเตาทั้ง เด้อผู้สิมาเที่ยวช่องแสมสารตลาดช่องแสมสารปลาสดกุ้งสดเนาะน้องเอ้ย อาหารทะเลสดๆ มาสายแน่มาเข้ามามาแต่ซี่แต่เช้าครับประมาณสองโมงกว่า มาสวยแล้ว คนหลายแห้งครับ ลูกค้าเยอะ สำหรับคลิปเกี่ยวช่องแสมสารก็มีซ้ำนี่แหละครับ